คุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับอมตะวาจาจากหลวงปู่ มรดกทางปัญญาเพื่อความสงบอย่างยิ่ง ข้อที่ ห้าสิบห้า ถึงข้อที่ หกสิบสาม เชิญรับฟังกันเลยครับ อมตะวาจาข้อที่ ห้าสิบห้า งานพระบรมศพของพระพุทธเจ้า ในวันที่จักปรินิพพานพระศาสดาเสด็จเดินทางจากเมืองเวสาลีผ่านหมู่บ้านเป็นลำดับ เพื่อจะไปนิพพานที่เมืองกุสินารา อันเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง ก่อนหมดลมหายใจ พระอานนท์ได้ทูลถามว่า เมื่อปรินิพพานแล้วจักปฏิบัติต่อพระสรีระโดยวิธีใดๆ ตรัสตอบว่า ดูก่อนอานนท์ พวกเธอเป็นพระภิกษุบริษัท อย่าขวนขวายเพื่อการบูชาต่อสรีระของเราเลยอานนท์ เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า จงพยายามทำให้มากในประโยชน์ของเรา คือทำตนให้พ้นจากกิเลส จงมีความเพียรเป็นเครื่องแผดเผากิเลสบาปกรรมให้เบาไป มุ่งต่อที่สุดทุกข์โดยเสมอเถิดอานนท์เอ๋ย การบูชาต่อสรีระของตถาคตนั้นไม่ใช่กิจ เป็นหน้าที่ของฆราวาสเขา พวกราชา พราหมณ์ผู้ศรัทธาในเรามีอยู่ เขาจักทำเอง หน้าที่โดยตรงของภิกษุ คือการรีบทำความเพียร เพื่อถึงที่สุดทุกข์ แล้วจักได้ช่วยผู้อื่นต่อไป ข้อความตอนนี้เท่ากับทรงย้ำให้พวกเราเข้าใจว่า พระมีหน้าที่อย่างไร พระศาสดาไม่ทรงชมเชยความฟุ่มเฟือยที่ไม่เป็นประโยชน์แก่ประชาชน ครั้นปรินิพพานผู้ครองเมืองกุสินารา เป็นเจ้าภาพจัดแจงห่อศพ ด้วยผ้าสีขาวและสำลีห้าร้อยชั้น แล้ววางพระศพในรางเหล็กที่เต็มไปด้วยน้ำมันหอม ปิดฝา เพราะเป็นพระศพของผู้ที่โลกบูชามาก จึงช้าอยู่ถึงหกวัน พอถึงวันที่เจ็ด ก็นำไปถวายพระเพลิงนอกพระนคร นี่เป็นวิธีการเผาศพครั้งกระโน้น อมตะวาจาข้อที่ ห้าสิบหก ผู้มีธรรมะประจำใจ ถือหลักว่า คนอื่นเขาจะทำชั่ว เราไม่ทำชั่ว คนอื่นเขาจะทำอะไรไม่เป็นธรรม เราจะไม่เอาอย่าง เราจะไม่ใช้ แต่จะใช้ของดีตอบโต้กับของชั่ว อมตะวาจาข้อที่ ห้าสิบเจ็ด งานศพของพระสารีบุตร พระสารีบุตรเป็นมือขวาของพระศาสดา ในการช่วยพระองค์ประกาศศาสนาให้แพร่หลาย เป็นพระสาวกที่ทำงานมาคู่กันกับพระโมคคัลลานะ คำสอนที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก เป็นของพระมหาเถรรูปนี้อยู่ไม่ใช่น้อย ชีวิตของท่านเป็นตัวอย่างของพวกนักบวชที่ทำประโยชน์แก่ประชาชนอย่างแท้จริง ครั้นถึงคราวที่ท่านจักตาย ท่านรู้ตัวเองของท่านเองดีแล้ว จึงไปทูลลาพระศาสดาเพื่อนิพพาน ทรงพระอนุญาตแล้วก็เดินทางไปบ้านเดิมของท่านที่ตำบลนาลันทา เพื่อเทศนาโปรดมารดาผู้ยังมีความเห็นผิดอยู่ และได้นิพพานที่นั่น พวกญาติก็จัดการถวายเพลิงศพอย่างง่ายๆ และเก็บกระดูกห่อผ้าขาวนำไปถวายพระศาสดาที่เวรุวัน จึงสั่งให้ก่อสถูปไว้ที่ทางสีแพร่ง เพื่อเป็นที่สักการะของประชุมชนต่อไป นี่ก็เป็นงานศพง่ายๆ ที่ไม่มีพิธีการอันใดเหมือนกัน อมตะวาจาข้อที่ ห้าสิบห้า มองดูตัวเองให้ดีว่ามันมีขาดบ้างไหม คือขาดธรรมะบ้างไหม ฉุนเฉียวบ้างไหม หงุดหงิดบ้างไหม ลืมตัวแล้วแสดงอะไรออกไปในทางที่ไม่เหมาะสมไม่ควรบ้างไหม ถ้าเราแสดงอาการอย่างนั้นออกไป ก็แสดงว่าขณะนั้นธรรมะไม่มีอยู่ในใจเรา เมื่อธรรมะไม่มีอยู่ในใจของเรา อะไรมากระทบมันก็ระเบิดขึ้นทันที อมตะวาจาข้อที่ ห้าสิบเก้า ถ้าคนเราไม่มีความรู้สึกดีงามในใจ ก็เรียกว่าความเป็นมนุษย์ไม่สมบูรณ์ เป็นได้แต่เพียงขั้นคนเท่านั้น เป็นคนแต่ไม่ถึงขั้นมนุษย์ การเป็นมนุษย์นั้นต้องมีใจเต็มเปี่ยมอยู่ด้วยคุณธรรมตลอดเวลา จะคิดจะนึกอะไร จะพูดอะไร จะทำอะไร จะประกอบธุรกิจการงานอะไร ก็ต้องนึกแต่ในแง่ที่เป็นธรรมะ ไม่คิดในแง่ที่ว่าเพื่อตัวเพื่อประโยชน์ของเรา อมตะวาจาข้อที่ หกสิบ ถ้าเราอยู่ใกล้ธรรมะ แสงสว่างทางใจก็เกิดขึ้น ห่างธรรมะ แสงมันน้อย มองอะไรไม่เห็น ถ้าเราหันหลังให้ธรรมะ ตัวเราที่เป็นตัวไม่ถูกนั่นแหละ มันปิดบังหมด เรามองไม่เห็นความจริงของชีวิต ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ความทุกข์ ความเดือดร้อนมากมาย อมตะวาจาข้อที่ หกสิบเอ็ด เรื่องของธรรมะเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับชีวิต ที่เราต้องใช้ทุกเวลานาทีของชีวิต เพราะเผลอไปเราจะเกิดปัญหา มีความทุกข์เดือดร้อนใจ แต่ถ้าไม่เผลอไม่ประมาทก็ไม่เป็นไร อมตะวาจาข้อที่ หกสิบสอง การสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ ถ้าสงเคราะห์แต่เพียงด้านวัตถุเท่านั้นไม่เพียงพอ เพราะวัตถุไม่รู้จักอิ่ม ไม่รู้จักพอ ไม่รู้จะให้สักเท่าไหร่ จึงจะพอแก่ความต้องการ แต่ถ้าเราให้ธรรมะแก่เขาแล้ว จะเป็นการเพียงพอแก่ชีวิตของเขา เพราะเมื่อเขาได้รู้ธรรมะ ได้ปฏิบัติตามธรรมะ ได้ดำเนินชีวิต ชอบตามแนวทางของธรรมะแล้ว อะไรอะไรก็จะสมบูรณ์ขึ้น ไม่มีความบกพร่องต่อไป และอมตะวาจาข้อที่ หกสิบสาม สำหรับ อี พี นี้ ในงานศพ อย่ามีการกินเหล้า อย่ามีการสนุกประเภทใดๆ แต่ว่าถือเป็นบุญเป็นกุศล เช่น พ่อแม่เรานอนอยู่ในโลงอย่างนี้ เราควรจะนิมนต์พระมาแสดงธรรมให้ฟังกัน ให้ทุกคนที่มาได้เกิดปัญญา ได้ความสลดใจ เพราะได้เห็นศพเป็นเครื่องเตือนใจ ได้ฟังเทศน์กันด้วยความสงบ คุณผู้ฟังครับ เรามาร่วมกันตระหนักและตื่นรู้กันครับว่า หากเราต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงใดๆให้เกิดขึ้น เราควรคิดวางแผนทบทวนลงมือทำ ประเมินสิ่งต่างๆที่ได้พูดได้ทำลงไปว่า มีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไข พัฒนาศักยภาพในหน้าที่ทุกๆหน้าที่ของเราให้ดีขึ้น ลดความโลภโกรธหลงให้เหลือน้อยที่สุด เพื่อที่จะได้พบกับสันติสุขและบรมสุข สำหรับวันนี้สถานี I Wish สวัสดีครับ ใครๆเขาก็ให้อภัย จงเตือนใจ อมตะวาจาข้อที่ ยี่สิบ เวลาทำอะไรต้องเชื่อมั่นเสียก่อนว่าตนต้องทำได้แน่ๆ คิดหาวิธีการกระทำต่อไปว่าวิธีใดจะถึงจุดหมายที่ตั้งไว้ เมื่อแน่ใจแล้วก็เดินตามวิธีการนั้นอย่างรอบคอบ